ตังตุง ตังตุงครับ หันมานี่ ดื้อเหมือนลิงเลยนะ ตื่นเช้ามาก็ปีนหน้าต่าง ปีนหน้าต่าง ดูซิพุงยังใหญ่แล้วเนี่ย พุงปิ้นแล้วเนี่ย ไปปีนทำไมลูกหน้าต่างนะฮะ มันคือดื้อแท้ล่ะ ตังตุง นั่งดีๆ ลงมาได้แล้วเนี่ย ลงมา มันดื้อ อ่ะ ทำอะไรทีนี้ เอา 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 เคยเห็นไหมนี่ แมวนั่งบนหน้าต่าง ทำไปเรื่อย ตังตุง อ่ะ ตังตุง หู หูกระดิกกันนั่นแหละ โอ้ย พุง ตังตุง ไอ้อ้วนตุง น่ะ เห็นไหม